สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่เทศบาลปากพยูนนะครับ จะพูดคุยกับท่านนายกท่านนายกจะพูดคุยกับท่านผู้ฟัง ขอเรียนเชิญท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเทศบาลปากพยูนเราก็ค่อนข้างจะเป็นเมืองเปิดมากยิ่งขึ้นนะครับในการเพราะว่าผม หลังจากเข้ารับตำแหน่งผมก็พยายามเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะว่าเรามีภูมิศาสตร์ที่ของปากพยูนนี้คือมีจุดเด่น ครับมีทั้งทะเลนะครับมีทั้งภูเขา แล้วก็ช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะเน้นกิจกรรมในการท่องเที่ยวครับช่วงนี้ก็มีงานสำคัญก็คืองานลากพระแข่งเรือของอำเภอปากพยูนนะครับซึ่งมันเป็นประเพณีว่าทำมาตั้งแต่เกือบ100 ปีนะครับและช่วงนี้ก็ของทุกปีนะครับเทศบาลปากพยูนจะ เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดงานลากพระนะครับขึ้นนะครับนอกเหนือจากงานลากพระนะครับที่เน้นการท่องเที่ยวก็คืองานตามรอยพระเจ้าหลวงนะครับที่เราจัดทุกปีด้วยนะครับ แล้วก็จะเน้นตอนนี้ก็ปรับปรุงถนนอะไรต่างๆนะครับในสายการสาธารณูปโภคเราก็จะ ทำถนนปูผิวถนนใหม่นะครับแล้วก็ระบบความป้องกันแล้วก็มี smart city นะครับซึ่งผมได้ลง CCTV ไว้หลายจุดนะครับและก็มีการใช้บริการใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับในส่วนของเทศบาลปากพยูนนะครับในการพยายามจะเน้นการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็การสาธารณูปโภคต่างผมก็ได้เตรียมนะโครงการต่อไปก็น่าจะที่พยายามคุยอยู่ตอนนี้คือ ไฟฟ้าลงดินอะไรต่างๆนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับคิดว่าในเร็วนี้นะครับก็การท่องเที่ยวปากพยูนก็จะ คนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีคนเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าปากพยูนเรานะครับจุดเด่นของปากพยูนอย่างหนึ่งก็คืออาหารทะเลนะครับมันจะมีกุ้งแม่น้ำ นะครับมีปลากระพงมีปลาขี้ตังซึ่งเป็นสัตว์น้ำก่อยที่มีความสมบูรณ์นะครับและก็ถ้าพูดตรงๆว่าอร่อยมากนะครับอร่อยมากครับถ้าท่านทุกท่านมาเที่ยวปากพยูนต้องได้กิน นะครับต้มยำกุ้งนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบของในปากพยูนนะครับซึ่ง สัตว์น้ำก่อยครับซึ่งพูดง่ายๆว่าอร่อยที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเที่ยวปากพยูนนะครับเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ